สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอด ไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้โพสต์คลิปที่ตาชาญได้มีการพูดกับช่องมอดอ โดยช่องมอดอเป็นคนถ่ายคลิป บอกว่าตาตาบ้านตาจะเสร็จแล้วนะคะ ประมาณ แปดถึงเก้า วัน ตาชาญจึงพูดขึ้นว่า เอ้าหนู ถามอย่างนี้ทำไมใจตามันเต้นเหลือเกิน ไม่รู้ว่าดีใจหรือเสียใจนะ บ้านใกล้จะเสร็จ ทำไมหัวใจเต้นเต้นแรงเหลือเกิน จะอยู่ไหนดีเรา มอดอจึงพูดขึ้นว่า เพราะหลานก็มีบ้านแฝดอยู่ข้างๆตาอยู่นะคะ แล้วก็เชื่อมหากัน จากประเด็นนี้นั้นทางด้านของป้าบุหลัน จึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า อีฉันเป็นอีกคนหนึ่งที่พวกข้างแคม ข้างไข่จำเลย จะกลด่าว่าไปเผือกอะไรกับบ้านนกดาวของตาชาญ แต่ลูกอีช่างสาวไส้อย่างอีฉัน มันอดสงสัยไม่ได้สินะ เพราะความที่พวกคุณทำคอนเทนต์แบบนี้มาบ่อยมาก ฮือฮาแล้วเงียบ เงียบกันไป บ้านพักรับรองทีมทนาย สี่ล้านกว่า ของนหี ก็รอแล้วก็หายลอยหาย ไปดูบ้านทำออฟฟิศของสมพร กี่รอบ ต่อกี่รอบ เอาแค่ได้ยอดวิว แล้วก็หายไป ไกลนี่ก็วันก่อน พากันทำคอนเทนต์ พาแอนเจเจ ไปดูรถจักรยานยนต์ ฮือฮาว่าผู้ใหญ่ใจดีจัดให้ แล้วก็เงียบหาย ตกลงทำไมแอนเอามอเตอร์ไซค์คันเก่า จากกกอก ฝากตาพันไปดงดอก รถป้ายแดงของบ่าวนุดังเปียง แล้วก็ปุดหายเงียบไม่พูดถึง แต่ทำคอนเทนต์หลอกๆแค่นี้ ก็แค่น่าเกลียดป่นชั่วนิดๆ มันง่าย เห็นแก่ได้หน่อยๆ ก็ยังไม่สารเลว เท่ากับหลอกพ่อตัวเอง ให้ดีใจจนน้ำตาไหล นั่งฝันหวานในกระต๊อบ ว่าตูจะได้อยู่บ้านน็อกดาวน์แล้วนะเว้ย ตาหลานไปวาดฝันจะได้อยู่ด้วยกันสบายๆอันนี้ถ้าเป็นคอนเทนต์อีฉันว่าอภิมหาสารเลวเลยจริงๆใครคิดคอนเทนต์นี้มาได้นี่ ใจแม่งเหี้ยมสุดยอด ที่คิดว่ามันแค่คอนเทนต์ก็เพราะ หนึ่งไม่มีความคืบหน้าของบ้านตาชาญเลย ไปดูกันกี่ทีกี่ทีก็เห็นแต่โครงแต่มอโดขยันพูดว่าอีกห้าหกวัน อีกเจ็ดแปดวันจะเสร็จแล้วตาดีใจไหม จากในคลิปนี้ไม่กี่วันถัดมาสองผัวเมีย ผู้คิดคอนเทนต์ก็พาพวยกับแตนไปดูบ้าน อ้าวก็ยังมีแค่โครงแบบที่หนิงมาดูครั้งแรก ทีนี้ก็อ้างว่าล่าช้าเพราะฝนตกช่างทำงานไม่ได้ แต่บ้านตานิ่มยายออฟสั่งทีหลังคืบหน้าไปก่อน แล้วช่างที่สร้างก็บอกว่าของตาชาญช้าเพราะต้องรอสั่งกระเบื้องหลังคา อ้าวทำไมหนิงกับช่างพูดคนละแบบแล้วยิ่งไปกว่านั้นตอนสั่งกระเบื้องหลังคาแตนบอกว่าเอาสีที่มันมีครบมีพร้อมจะทำเลย ช่างที่โทรคุยกันก็บอกว่าสีที่แตนเลือกมีครบพร้อมใช้ อ้าวแล้วทำไมช่างบอกว่าสีหายากเลยต้องสั่งกระเบื้องนี่ก็พูดไปคนละแนวจากที่ควรจะเสร็จอย่างช้ายี่สิบวันตอนนี้มันเดือนกว่าๆมาแล้วแต่ก็ไม่มีใครกระตือรือร้นจะไถ่ถามเมื่อไหร่จะเสร็จแต่ทางช่างบอกว่าลูกค้า สั่งให้ส่งที่วานรนิวาสไม่ไปแล้วกกอกแล้วให้ส่งสองหลังพร้อมกัน แต่อ้าวที่วังเยี่ยมพบว่ามีการเทปูพื้นเตรียมเสาไว้รอรับบ้านเพียงแค่ที่เดียว แต่ตอนที่เทปูนเตรียมนี้ หนิ่งกับมอโดประกาศแล้วว่ามี เอฟ ซี ให้บ้านแบบเดียวกับตาชาญหนึ่งหลัง แต่และมอโดบอกใครๆว่าจะตั้งสองหลังแล้วมีทางเชื่อมถึงกัน แต่อ้าวเทฐานไว้รับรองแค่หลังเดียว อีฉันถึงสงสัยทั้งความล่าช้าทั้งพูดไปคนละทางสองทางและการเตรียมการก็ไม่ตรงกับที่พูด มันถึงน่าสงสัยว่าตกลงมี เอฟ ซี สั่งบ้านให้กับมนโอมอีกหลังจริงไหม หรือแหกตาหรือว่ามีการสั่งจริงแต่โปทำเพื่อพ่อไม่ปังสู้โปของรีอาทำเพื่อปู่ไม่ได้ นั่นเขาให้จริงๆสามแสน มูฮีได้บ้านไปหลังหนึ่งแต่ก็งงว่าทำไมมูฮีกลับไปบ้านเช่าที่เดิมไม่มาอยู่บ้านใหม่ หรือนั่นก็แหกตาอีก พอโปเพื่อพ่อไม่ปังแต่มี FC สั่งบ้านให้จึงเอาเงิน FC นั่นแหละจ่ายค่าบ้านที่มัดจำไว้สั่งให้ตาชาญแล้วค่อยบิดว่าเพราะตาชาญไม่มาอยู่จึงไม่ทำแล้วยอมโดนริบมัดจำทำแค่หลังเดียวให้กับลูกตอนนี้ตาชาญถึงโดน FC ของควยเต็นด่าจนหางลูหูตกเหมือนขี้เรื้อนเกาะทั้งตัวอย่าให้ตาชาญร้องใส่หน้าว่าคุณหลอกตานะโมโดปอลิงคลิปที่นำให้ดูเผยแพร่ไปประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วหลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไปชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าตาชาญน่าจะรู้ตัวแล้วแหละค่ะว่าถูกหลอกซ้ำซากคนที่จะรับรองรองรับกิจการพุทธพาณิชย์ตัวจริงคือไออีสองผัวเมียผู้ดีเมืองนอกนี่เองเชื่อหรือไม่ถ้าไอ้สวยกับนางเป็่นไปอยู่ที่ฮ่องกงธุรกิจจะตกเป็นของใครนอกจากที่ว่าท่านว่าน่าคิดไหมล่ะสตรอเบอรี่มาทั้งสวนไม่มีความจริงใจเลยฮ่าฮ่าฮ่าตาชาญตอนนั้นใจเต้นแรงตอนนี้ล่ะเป็นยังไงเราว่าตาเลิกหวังเถอะจะได้ไม่ต้องผิดหวังเขาทำคอนเทนต์หลอกเพื่อจะให้ยูทูบเบอร์ฝั่งตรงข้ามอิจฉาว่ามีผู้ใหญ่ใจดีซื้อนู่นนี่นั่นให้เมื่อก่อนชอบนะสองผัวเมียเดี๋ยวนี้ทำคลิปแบบนี้เลิกติดตามแล้ว